ไปยังคงอยู่ที่อำเภอเบตงครับมีเรื่องร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยะลาเยอะที่สุดกว่า สี่ร้อยหกสิบสาม เรื่องขณะที่ภาครัฐเร่งเดินหน้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน วันนี้ที่ห้องประชุมศรียะลาศาลากลางจังหวัดยะลาครับนายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานประชุมการเร่งรัดติดตามผลการดำเนินงานเรื่องราวร้องทุกข์ของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยะลาพร้อมคณะเพื่อสรุปผลการดำเนินงานในภาพรวมของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยะลา ข้อมูลในพื้นที่จังหวัดยะลานั้นแยกตามรายอำเภอนั้นพบว่าอำเภอเบตงนั้นมีผู้ยื่นเรื่องราวร้องทุกข์มากที่สุดจำนวนถึง สี่ร้อยหกสิบสาม เรื่องซึ่งพี่น้องประชาชนต้องการที่จะขอความช่วยเหลือมากที่สุดขณะที่รองลงมาเป็นอำเภอบันนังสตา อำเภอยะลามีผู้ยื่นเรื่องร้องเรียนเท่ากันคือจำนวน สี่ร้อยสามสิบเก้า เรื่องน้อยกว่าในส่วนของผลการดำเนินงานในภาพรวมของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยะลานั้นได้มีเรื่องราวร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรื่องปัญหาความเดือดร้อนจำนวน สามร้อยเก้าสิบสาม เรื่องกล่าวโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เรื่องเรื่องแจ้งเบาะแสจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า เรื่องเรื่องปัญหาที่ดินจำนวน หก สิบ เรื่องและเรื่องทั่วไปขอข้อมูลรวมถึงปรึกษาในกรณีพิพาทจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสี่ เรื่องสรุปภาพรวมในการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยะลาได้รับเรื่องร้องทุกข์จำนวน สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่อง ทั้งนี้เรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตของบุคคลเช่นพยานผู้ให้ปากคำแหล่งข่าวหรือเป็นข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลให้พิจารณาดำเนินการเป็นเรื่องความลับและปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยได้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังและรอบคอบเพื่อให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องรู้เรื่องได้นะครับ
ค่ะ